รายการต่อไปเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สตรีสูงศักดิ์ในชุดไทยจักรีสีชมพูกีบบัวห่มทับด้วยสบายสีทองอารามติดดอกปีบสีขาวที่ศีรษะดูสะอาดตากับทุกท่วงท่าที่ถูกบรรจงแต่งแต้มจากการฝึกซ้อมมากกว่าหนึ่งเดือนสตรีชาวโคราชกว่า แปดร้อย คนมีสีหน้าที่สดใสและพร้อมที่จะรำบวงสรวงสักการะท้าวสุรนารีสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการศิลป์ไทยเท่ศิลปะและวัฒนธรรมที่ควรอนุรักษ์ไว้ การสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมด้านการรำเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงเพื่อเป็นการสักการะบูชาคุณย่าโมโดยได้สตรีชาวโคราชกว่า แปดร้อย คนมารำบวงสรวงคุณย่าโมในค่ำคืนวันนั้นด้วยครับ
แตกต่างจากปีที่แล้ว ปีที่แล้วเราใช้เพลงช้าจะหงดงลำไย ส่วนท่ารำก็ประดิษฐ์ใหม่ ประดิษฐ์ใหม่ แต่ยังคงลักษณะของท่ารำพื้นบ้าน ท่ากลายมือ ท่าโบกบน แต่ว่าท่ารำตรงสรพัญญะนะ ต้องใช้ท่าเดิม เพราะเป็นท่ารำที่ตั้งไว้เป็นคลาสสิก การแต่งกายปีนี้ก็แตกต่างจากปีที่แล้ว เพราะว่าเราใช้สีประจำวันเกิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ใช้สีชมพูค่ะ เป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่ง แต่งกายแบบสตรีสูงศักดิ์คือนุ่งนุ่งจีบหน้านาง ใส่เสื้อแล้วก็ห่มสบายตาดทองค่ะ
สำหรับการบวงสรวงท้าวสุรนารีมีมานานตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ซึ่งในอดีตเป็นการบวงสรวงทิพยดวงวิญญาณเท่านั้น แต่การรำบวงสรวงมีมานานกว่า สิบ ปีแล้ว ซึ่งได้แนวคิดมาจากการบวงสรวงทางภาคเหนือ ผสมกับภาคอีสานตอนเหนือ เนื่องจากเห็นว่าพลังของสตรีในโคราชมีเป็นจำนวนมาก จึงได้จัดการรำบวงสรวงขึ้นทุกวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมของทุกปี และได้วิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมาเป็นผู้ประดิษฐ์ท่าลำให้ทุกๆปีครับ
ก็ดีใจนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นต้นมาเนี่ย เรามีการขยายผล มีผู้รำเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากทุกปีนะคะ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ เป็นเจตนาที่เราอยากจะให้สตรีชาวนครราชสีมาหรือสตรีชาวไทยสามารถรับรู้เรื่องกระบวนท่าของการท่ารำ เพราะท่ารำตรงนี้มันเป็นศิลปะวัฒนธรรมของชาติไทยนะคะ แม้ว่าเราจะมารำเป็นพื้นบ้านของเรา ก็ถือว่าเป็นการ รักท้องถิ่นเรารักชาติเรานะรักษาขนบธรรมเนียมตรงนี้เอาไว้
ซึ่งอยากจะบอกว่าเป็นการรำที่ยิ่งใหญ่มากนะคะในปีนี้ เนื่องจากว่าทุกคนมีความพร้อมที่จะมาช่วยกันรำก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นตัวแทน แล้วก็เป็นผู้ที่จัดพิธีรำบวงสรวงในครั้งนี้ค่ะ ปีนี้ก็มีผู้มาสมัครที่จะรำบวงสรวง แปดร้อย ท่านนะคะ ก็อยากจะเรียนว่าการรำบวงสรวงก็ถือเป็นประเพณีเลยก็ว่าได้นะคะ เพื่อเป็น เป็นการรำที่อนุรักษ์ ในของโคราชของเรา และเราก็ยังรักษาวัฒนธรรมในเรื่องของเพลงด้วย ในเรื่องของท่ารำด้วยนะคะ แล้วก็เป็นศูนย์รวมใจของคนโคราชด้วยในการที่เราจะมาบวงสรวงแต่ละครั้ง
การรำบวงสรวงคุณย่าโมก็เพื่อที่จะแสดงความรักและความเทิดทูนต่อดวงวิญญาณของท้าวสุรนารี และถือเป็นการสร้างวัฒนธรรมให้กับคนโคราชไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณสำหรับสถานที่ในการถ่ายทำร้านซัมไทม์หลังตลาดนัดเซฟวันครับวันนี้หมดเวลาของศิลป์ไทยเท่ศิลปะและวัฒนธรรมที่ควรอนุรักษ์ไว้เจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ